เหตุใดหุ้น AMD จึงอาจกลายเป็นหุ้นที่น่าซื้อที่สุดในปี 2025 ในโลกของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีไม่กี่บริษัทที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความคาดหวังในหมู่นักลงทุนได้เหมือนกับ Advanced Micro Devices บริษัทที่เคยถูกมองว่าเป็นคู่แข่งอันดับ2ในตลาดชิปประมวลผล แต่ปัจจุบันกลายเป็นผู้เล่นสำคัญที่กำลังเขย่ากระดานเกมในหลายอุตสาหกรรม และในปี 2025 AMD อาจกลายเป็นหนึ่งในหุ้นที่น่าจับตามองที่สุดด้วยเหตุผลที่น่าสนใจ พลังของชิปที่ไม่หยุดนิ่ง ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ AI และการประมวลผลขั้นสูงกลายเป็นหัวใจสำคัญของนวัตกรรม AMD กำลังเดินหน้าเข้าสู่พื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด บริษัทเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นชิปกราฟิก GPU สำหรับ AI และการประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูง ไปจนถึงโปรเซสเซอร์สำหรับศูนย์ข้อมูลที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพในระดับโลก ชิป EPYC ของ AMD ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ให้บริการศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่เช่น Microsoft Azure และ Amazon Web Services ซึ่งเป็นการตอกย้ำบทบาทของ AMD ในการขับเคลื่อนคลื่นลูกใหม่ของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล AI และการ์ด GPU ตัวเร่งของอนาคต ในขณะที่ AI กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรง AMD กำลังยกระดับด้วยผลิตภัณฑ์อย่าง MI 300 ซึ่งเป็น GPU และโปรเซสเซอร์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานด้าน AI และการประมวลผลขนาดใหญ่โดยเฉพาะ ความสามารถในการแข่งขันของ MI 300 ไม่เพียงแต่ช่วยให้ AMD แข่งกับคู่แข่งอย่าง NVIDIA ได้ แต่ยังสร้างโอกาสใหม่ในตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ตลาดเกมที่แข็งแกร่ง AMD ยังไม่ลืมรากฐานของตนในตลาดเกม ด้วยการ์ดจอ Radeon รุ่นใหม่ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งเกมเมอร์และนักสร้างคอนเทนต์ การมีพันธมิตรกับแบรนด์คอนโซลรายใหญ่เช่น PlayStation และ Xbox ช่วยให้บริษัทรักษาส่วนแบ่งในตลาดนี้ไว้ได้อย่างมั่นคง การเติบโตของรายได้และกำไร ผลประกอบการของ AMD ในช่วงที่ผ่านมา เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าบริษัทกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง รายได้จากธุรกิจศูนย์ข้อมูลและ AI เติบโตอย่างก้าวกระโดด และบริษัทคาดว่าจะเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดในปี 2025 ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่า AMD ยังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมาก วิสัยทัศน์ของผู้บริหาร หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ AMD เป็นที่น่าจับตามองคือความเป็นผู้นำของ ดร.ลิซ่า ซู CEO ที่มีชื่อเสียงด้านวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่น ภายใต้การบริหารของเธอ AMD เปลี่ยนจากบริษัทที่ต้องดิ้นรนในตลาด มาเป็นผู้ท้าชิงที่น่าเกรงขาม ด้วยความสามารถในการคาดการณ์และลงทุนในเทคโนโลยีแห่งอนาคต เหตุใดปี 2025 จึงเป็นปีทองของ AMD ในโลกของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีเพียงไม่กี่บริษัทที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากผู้ตามมาเป็นผู้นำได้อย่างสง่างาม และในปี 2025 AMD กำลังจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาคือหนึ่งในนั้น ด้วยการทุ่มเททรัพยากรเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ล้ำหน้า AMD ไม่ได้เพียงแค่ตามกระแส แต่กำลังสร้างกระแสใหม่ให้โลกเทคโนโลยี ภายใต้การนำของดร.ลิซ่า ซู AMD ได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่จากบริษัทที่เคยอยู่ในเงาของคู่แข่งอย่าง Intel และ Nvidia มาเป็นผู้เล่นหลักที่ไม่มีใครมองข้าม ผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง MI 3000 ซึ่งเป็นชิปประมวลผลขั้นสูงสำหรับปัญญาประดิษฐ์และศูนย์ข้อมูล ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีของ AMD แต่ยังบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่แข็งแกร่ง ในปี 2025 ตลาด AI และการประมวลผลขั้นสูงมีแนวโน้มเติบโตอย่างก้าวกระโดด และ AMD อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดที่จะคว้าโอกาสนั้น พันธมิตรระดับโลกอย่าง Microsoft Azure และ Amazon Web Services ได้นำชิป EPYC ของ AMD มาใช้ในศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ ที่รองรับการประมวลผลที่ซับซ้อนที่สุดในโลก การเลือก AMD ของบริษัทเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเลือกใช้เทคโนโลยี แต่เป็นการแสดงความเชื่อมั่นในศักยภาพของ AMD ที่จะผลักดันขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปได้ ในขณะเดียวกัน ตลาดเกมที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่สำคัญของ AMD การเป็นพันธมิตรกับ Sony และ Microsoft ในการผลิตชิปสำหรับคอนโซลเกมยอดนิยม ช่วยให้ AMD ยังคงอยู่ในใจของเกมเมอร์ทั่วโลก และด้วยการ์ดจอ Radeon รุ่นใหม่ที่มอบประสิทธิภาพที่โดดเด่นในราคาที่คุ้มค่า AMD กำลังตอกย้ำตำแหน่งของตนในตลาดที่มีการแข่งขันสูง ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่ปีธรรมดา แต่มันคือปีที่ AMD จะได้เก็บเกี่ยวผลจากการลงทุนในนวัตกรรมและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ผลประกอบการที่คาดว่าจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนถึงความตั้งใจและความสามารถของทีมงานที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เมื่อมองดูเส้นทางที่ผ่านมา AMD ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาไม่เพียงแค่แข่งขันในตลาดที่ท้าทายที่สุด แต่ยังสามารถสร้างโอกาสใหม่ที่ไม่มีใครเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ สำหรับนักลงทุนและผู้ติดตาม ปี 2025 อาจเป็นโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะได้เห็น AMD กลายเป็นดาวเด่นที่เปล่งประกายที่สุดในโลกเทคโนโลยี